มาดูพิธีกรสุดหล่อของเรา ทุกคนจะลงเองเดี๋ยวเดี๋ยว ยืนนิ่งๆก่อน
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ หลายกล้องนิดนึงนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ เอาเปลี่ยนท่าหน่อยดีไหมคะ ขอเฮฮานิดนึงค่ะ โอ้โห รีบรีบพยักหน้าขอเฮฮานิดนึงนะคะ ขอยิ้มอ่าขอเย่นิดนึงก็ได้ค่ะ ขอเปลี่ยนท่านิดนึงนะคะ เปลี่ยนท่านิดนึงค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามเฮ้
ท่านนายก
ยืนยืนอยู่ค้างอยู่ก่อนนะคะ
ท่านนายกอบจนะครับ
เพราะเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปร่วมนะคะกับ sweeper แล้วก็
บิ๊กแจ๊ส
pacer แล้วก็นักวิ่งสิบกิโลค่ะ
ครับท่านนายกเทศบาลลำลูกกานะครับ
เชิญนักวิ่งสิบกิโลนะคะ ขยับ ค่ะ แล้วก็ pacer sweeper นะคะ เรียนเชิญมาด้านข้างเลยค่ะ จะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะสำหรับนักวิ่งสิบกิโลค่ะ แล้วก็ pacer นะคะ รวมทางนักวิ่งแฟนซีด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ตรงบริเวณจุดปล่อยตัวนะคะ archway สีแดงเราตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาได้เลยนะคะ
ยูกิคือใครเหรอคะเนี่ยยืนถามเขาอยู่ว่า อ๋อเขาเป็นนักร้องใช่ไหม
เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ นายกแสนของเราก่อนนะคะ นายกแสนกิตติเดชลานทองนะคะ รู้สึกว่าจะมีผู้มาบริจาคเพิ่มอีกแล้ว ขอเรียนเชิญนายกแสนบนเวทีค่ะ วันนี้นายกจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ขึ้นลงขึ้นลง วันนี้วันนี้เห็นบอกว่ามีน้องยูกิใช่ไหมคะไหทองคำน่ารักมาก ใครที่เจอนะคะ ทักทายได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถคุยขอถ่ายรูปได้นะคะะตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณชนิตาถินทัศน์นะคะ
ครับผม เรียนเชิญเลยนะครับคุณชนิตาธิทัศน์ครับ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหนเอ่ย
คุณท่าน
เชิญเลยครับขึ้นมาเลยครับฝั่งฝั่งนี้ได้ครับฝั่งนี้ได้อ่าฝั่งนี้เลยนะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
เป็น เป็นสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะอีกท่านหนึ่งนะคะที่ร่วมบริจาคค่ะ
เรียนเชิญครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่าทีมตากล้องครับเชิญเลยครับ ขอบพระคุณนะครับ โอเค
ลำดับถัดไปนะคะ เราขอเรียนเชิญท่านนายกแสนนะคะกล่าววัตถุประสงค์การจัดงานค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ท่าน นายก ส่วนจังหวัดปทุมธานี นะครับพลตำรวจโทคำรณ นะครับวันนี้ ทาน นะครับน้องยูกิไหทองคำนะครับวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญนะครับขอบคุณท่านสจเขตลำลูกกาขอบคุณพี่น้อง ท่านสทท่านรองนายกท่านประธานสภาเทศบาลตำบลลำลูกกานะครับขอบคุณท่านอดีตสสก้อยพรพิมลธรรมสารขอบคุณพี่น้อง มาวิ่งการกุศลในวันนี้นะครับวันนี้ยินดีและดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่พ่อแม่พี่น้องมาให้การสนับสนุนมาทำงานการกุศลร่วมกับเทศบาลตำบลลำลูกกานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ นายกแสนของเรามากเลยนะคะและขอเรียนเชิญค่ะพันตำรวจโทคำรณกระจ่างนะคะเรียนเชิญ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมเสียง เมื่อกี้รู้สึกไมค์ที่ท่านนายกกล่าวเนี่ยมันไม่ค่อยดังไม่เป็นไรมันเป็นกิจกรรมที่ท่านนายกแสนเนี่ย ท่านตั้งใจจัด นะครับแล้วท่านก็ บอกผมมาไม่ต่ำกว่าหกเดือนแล้ววันนี้ยังไงผมก็ต้องมาแต่ด้วยกิจกรรมของ ภารกิจเนี่ยเรื่องน้ำจะท่วมปทุมเนี่ยตอนนี้ทำให้มาช้านิดหนึ่งต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ขอสนับสนุนกิจกรรมทุกอย่างนะฮะที่แสนจัด ชื่นชม นะแล้ววันนี้เรามาวิ่งการกุศลแล้วก็รายได้ที่ได้เนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน นะที่แสนกล่าววัตถุประสงค์ชัดเจนครับว่าเขาเอาไปร่วมการกุศลจากทั้งให้กับ สร้างศูนย์โรงพยาบาล ซึ่งโรงพยาบาลลำลูกกาเนี่ย มันยังขาดอะไรอีกหลายอย่างวันนี้หลายคนที่มาร่วม นะครับท่าน นายกลำสังแก้ว วันนี้ท่านเกียรติศักดิ์ก็มาร่วมวิ่งเดินการกุศลด้วย อย่าลืมสังขาร นะท่านสจแผนสจต้อยสจในทีมผมเนี่ย ขอร้องนะ อย่าลืมสังขารวิ่งแล้วผม ไม่ได้เอาเอาเอาแค่ไหว นะเออท่านผู้กำกับนะสจ ไอ้นี่ก็มาอีกครับช่วยกันนะก็ขอให้จัดไป นะฮะแต่โรงพยาบาลลำลูกกาเนี่ยไม่ใช่ว่า เรามาคอยรายได้จากต้องจัดการกุศลแบบนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่งบอบจ ผมพร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว เข้าใจนะเพราะนั้นทางผอ.โรงพยาบาลลำลูกกามีอะไรขอให้บอกมานะบอกมาเลย ถ้าถ้าไงผมมาดูลำลูกกาเนี่ยแม้แต่เนี่ยอ้าวตบมือต้อนรับท่านผอ.หน่อยเลย อันนี้นะ โรงพยาบาลลำลูกกาเนี่ย ห้องฉุกเฉินสุด นะก็ อบจพยายามที่จะจัดสรรมาให้เข้าใจนะมีหลายอย่างโรงพยาบาลหนองเสือเราก็ไปช่วย ผมยืนยันว่าผมดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนวันนี้ขอบคุณที่แสนเริ่มต้นแล้วท่านผอ.มีอะไรทำเป็นโครงการขึ้นมาอบจเรามีขึ้นมาผ่านท่านสจของผมขึ้นมาผ่านขึ้นมาช่วยกัน นะโอเคทำไป
ขอบพระคุณครับ
จะเปิดหรือยังเดี๋ยวเอาผอพูดหน่อยไหม
เชิญท่านผอพูดหน่อยนะครับ <laughs> ทักทายหลายๆท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับเชิญท่านผอครับ
ก็ขอขอบพระคุณท่านนายก แล้วก็ท่านนายกอบจท่านท่านด้วย กำนันที่สู้กระจ่างมานะวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวลำลูกกาและ ประชาชนที่มาร่วมงานนี้ทุกท่านนะครับรายได้จากการวิ่งการกุศลครั้งนี้เอาไปใช้ในการที่จะเอาไป เกี่ยวกับ การบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลลำลูกกานะครับขอขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะ นักวิ่งรอแล้วเดี๋ยวพี่ว่าเราเปิดเลยดีกว่า เอาพิเศษเป็นไงเอาเอาว่าไปตามขั้นตอนเลย
โอเคนะครับ
นะได้ได้ได้เปิดวิ่งกระสวนต้อย
ก็
อย่าอย่าไอแผนอย่าวิ่งจนลืมสังขารนะกูแล้วตอนนี้รถพยาบาลพร้อมไหมบ่ะ เออได้เตรียมรับสจผม ยูกิเอาหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนายกนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้องลำลูกกาเราขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ ดีใจมากค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในปีนี้นะคะ ขอบคุณท่านนายกด้วยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาวันนี้ยูเกียรติทองคำก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ก็ถ้าใครจะเป็นลมยกมือด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ ก็สู้ๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับต่อไปนี้จะเป็นการรับมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะครับลำลูกกาของเรานี่เองนะครับทุกคนเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยคุณยูกิก็มาร่วมด้วยในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับท่านผอนะครับรับมอบเงินนะครับ เอาละครับพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วม ในงานบุญครั้งนี้ทุกคนได้สุขภาพดีด้วยแล้วก็ได้ร่วมบุญของเราด้วยนะครับในวันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเชิญนะครับผู้ใหญ่ทุกท่านครับถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าจุดปล่อยตัวกับนักวิ่งของเราอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะขอเชิญด้านหน้าจุดปล่อยตัวเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.นะครับ
เรียนเชิญนายกแสนนายกแจนนะคะแล้วก็ท่านผอค่ะ
นะฮะท่านนายกนะครับ เรียนเชิญเลยครับคุณยูกิด้วยนะครับ
แล้วก็น้องยูกิอีกรอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะครับขอเชิญนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับขอเชิญผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เรียนเชิญเลยครับถ่ายภาพร่วมกันกับนักวิ่งของเรานะฮะตอนนี้เหลือเวลาครับเก็บภาพความประทับใจในปีนี้บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยหลักร้อยปีนี้หลักพันนะครับเราก็ต้องร่วมบันทึกภาพความประทับใจทั้งหน้าหลักหมื่นนะครับ
ใช่ค่ะ น่าจะนะคะแล้วก็ซีนนี้นะคะเป็นงานวิ่งเย็นนะคะก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะอันนักวิ่งสิบกิโลพร้อมไหมคะ
โอ
อ่าก่อนวิ่งมายิ้มให้กันสักหน่อยนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะอ่ะยิ้มได้ยิ้มยกมือได้ยกค่ะ
้ เราจะปล่อยตัวตรงเวลานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับในระยะ
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะนักยิ้มนักวิ่งยิ้มหน่อยค่ะ
สิบกิโล
อาเฮหน่อยค่ะ
เย
นักวิ่งแฟนซีเข้าซีนได้นะคะวันนี้เราบอกเลยว่าโอ้โหอลังการงานสร้างมากนักวิ่งแฟนซีอ่า
้ กันเลย ไปเลยครับ
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะนักวิ่งแฟนซีเรียนเชิญเลยนะคะ
จริงซี นี่นะก็เป็นในเรื่องของแฟนซีเนาะอันนี้ก็ถือว่าสดใสสดชื่นมากมา อ่าเรียบร้อยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับสำหรับคนที่จะมาปล่อยตัวนักวิ่งของเรานะครับ เชิญนะครับท่านนายกแจ๊ดนะครับท่านนายกแสนด้วยนะครับ
แล้วก็เฮียสุจินของเรานะคะเรียนเชิญบนเวทีนะคะเพื่อที่จะ กดแตรนะคะเป็นสัญญาณนะคะแล้วก็คุณยูกิน้องยูกิไหทองคำนะคะ นายแพทย์สมบูรณ์เจิมพักนะคะผอ.ของเราอยู่บนเวทีแล้วเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญนะครับ
ไปถ่ายภาพนิ่งครับ
อ่าตอนนี้เวลา เอาละครับตอนนี้นะครับอยู่นะครับ ตอนนี้หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ
เดี๋ยว ก่อนที่จะวิ่งเนี่ยยังไงก็คือรบกวนออกจากบริเวณสีแดงนะคะพรมสีแดงเดี๋ยวปล่อยตัวนักวิ่งแล้วแบบขาแรงของเราจะแรงนิดนึงนะคะ
อ่า อ่าเดี๋ยวตอนนี้ได้อยู่ครับยังถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพ
ค่ะ
ที่สื่อมวลชนนะครับ เอาเลยครับ ถ่ายภาพเลยนะครับสำหรับหลายคนนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ ห้านาทีนะครับตอนนี้เหลือเวลาห้านาทีนะครับ วันนี้มีรางวัล top ยี่สิบด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนจะได้รับ bib ตรง bib ของคุณเนี่ยนะครับก็จะมี chip time อยู่แล้วนะครับอันนี้รอลุ้นรวมไปถึงในเรื่องของรางวัล Overall ครับและรางวัลในแต่ละรุ่นอายุนะครับเดี๋ยวเรามารอดูหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถ้วยวันนี้ที่ต้องมอบถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เยอะมากนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์รุ้นมากๆเลยเพราะในช่วงอายุก็แบ่งออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเข้ามาแล้วนะครับใครได้ป้ายคล้องคอแล้วก็ตรวจเช็คอันดับเนี่ยเข้าไปที่กองอำนวยการนะครับแล้วก็ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาเราจะเริ่มนะครับในเรื่องของการประกาศรางวัลนะครับ
แล้วประกาศรางวัลไปแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเรามี
ครับ
คอนเสิร์ตด้วย
ครับผมเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยวันนี้นะครับพี่ๆทุกๆคนที่วันนี้มา ล่ารางวัลนะครับขอให้เต็มที่เลยนะครับเต็มที่นะครับวันนี้มีทั้งเงินรางวัลถ้วยรางวัล จากเจ็ดร้อยกว่าคนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าไม่ง่ายกับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆด้วยสปอนเซอร์ใจดีของเราหลายท่านเลยนะคะแล้วก็นายกแสงที่น่ารักของเรานะคะรวมทั้งนายกแจ๊สของเราด้วยค่ะบ้านฟ้ามาเช่นะคะเฮียสุจินต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะคะหายใจเข้าลึกๆนะคะสิบกิโลพร้อมไหมคะ อุ้ยเสียงนะคะอ่ะสิบกิโลพร้อมไหมคะ คนกดแตรพร้อมไหมคะ คนกดแตรก็พร้อมนะคะเราเหลือเวลาอีกแค่ประมาณสามนาทีนะคะสามนาทีเท่านั้นเองและหลังจากที่เราปล่อยนักวิ่งสิบกิโลนะคะอีกสิบนาทีจะเป็นห้ากิโลนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลัง warm up นะคะรีบ warm นะคะช่างภาพตากล้องนะคะคนไหนนะคะรีบตั้งโฟกัสเลยนะคะ
เอาละครับฝากเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับเข้ามาแล้วนะครับสามารถเช็คผลการแข่งขันได้นะครับรวมไปถึงใครที่ได้รางวัล overall นะครับคุณจะมีป้ายคล้องคอนะครับใครเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับพักเหนื่อยนะครับทานน้ำ